เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ ก็ เพลงนี้เนี่ยเราแบบ ไปเจอ เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าอยากจะทำ reaction คือไม่รู้เป็นอะไร คือเราไปเจอเหมือนเป็นคลิปสั้นๆของตัวศิลปินนะคะ เป็นคนแบบเหมือนพูดว่ามันการทำเพลงหรือว่าตัวชื่อเพลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะไรประมาณนี้แหละ เราก็เลยแบบเฮ้ย เอ๊ะ มันน่าสนใจเว้ยขอ react หน่อย ถึงมันแบบจะ delay ไปบ้างก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าแบบ เราเองก็ไม่ใช่คนที่แบบ ตามขนาดนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าตัวศิลปินนะคะ หมายถึงว่าตามเพลงในประเทศไทยขนาดนั้น
Okay.
เราก็แบบไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค เพลงนี้นะคะมีชื่อว่าเหล่ท่อ
Wow.
ของศิลปินที่มีชื่อว่า YINYIN featuring กับแกงส้มนะคะ ก็ในคลิปนั้นน่ะ เราไปเจอพี่แกงส้ม เป็นการพูดว่าเสียงหนึ่งในนั้นน่ะ มันเกิดจากอะไรทำไมถึงได้มีเสียงนั้นเข้ามาอยู่ในตัวเพลงได้ มันเกิดจากความอุทานหรือว่ามันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่าสนใจก็เลยอยากจะมา react นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเป็นแค่คนมา ฟังเพลง ฉะนั้นแล้วน่ะ เราอะไม่ได้มีพื้นเพเรื่องความรู้เรื่องตัวเพลง หรือการทำเพลง เราก็แค่รู้สึกชอบ มาชม reaction พร้อมกันเลยนะจ๊ะ โอเค ไม่ได้ ว้า เฮ้อ หุย ห้องร็อกเหมือนฉันแหละ โอ้มุมกล้องดี แรปไอดอล เหล่ท่อ ฟอนต์ดีจัง โอ้
สวัสดีครับ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ
อ๋อเหล่ท่อที่แปลว่าหล่อเหรอ
หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ
อ๋อ
หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเทเหล่ท่ออ้ออ้อ โอ้ยแขนเป็นไรพอมองไปแขนเป็นฟอกรีดกรีดทำไมออมองไปไหลโดนจอโคตรเท่โคตรคูลดูเท่าไรก็ไม่พอ
เออ
เทไม่รอใครเทแบบติดล้อตามกันมาทันกันมาดิแฟนใครไม่รู้รู้อีกทีเบอร์มาดิเจออยู่ที่ไทยก็ติดใจแล้ววะดิไม่ต้องมาเขินดูเพื่อนเลยดียายา
จังหวะแบบ จังหวะการร้องเพลงแบบคล้ายๆโคเรียมากที่แบบ
รู้เลยเธอคิดไรมองตาก็รู้ใจเทเกินละไม่ไหวโดนใจเลยอะเด้มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ
เป็นเคป๊อปอะ
มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ
เพลงมันกวน
หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ
กวนมาก เพลงมันกวน
หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเทเหล่ท่ออ้ออ้อคนมันดูดีกูทุลุจิตจัดจนใจแทบจะหยุด แค่ได้มาทีแค่สบตาที everybody บอกว่าดีเทวดายังสะดุด ช่วยมาห้ามทีอย่ามาย่ำยีระวังให้ดีเดี๋ยวหัวใจคนดีนั้นจะหลุด ลองมาดูดิคนละโคตรดีใน UC มีเทพแบบ 3D พี่โคตรสุด KS
แม่อาจจะเท่ไม่เหมือนพ่อ ก็เพราะว่าพ่ออาจจะเท่ไม่เหมือนแม่อ่ะงงดิงงถ้าคุณงงผมก็งงแต่ถ้ามงยังไม่ลงงงไม่ลงงงแน่ๆอ่ะหล่อแต่เท่ก็เพราะว่าเลแต่ชอบไม่ต้องมาพูดมาจอก็พอรู้อย่ามาลงมาเล่นขอมาเต็มๆไม่ย่อถ้าเธอยังว่างแล้วก็เป็นหมายวู้
มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ
เกลียดการเอาท่อ PVC มาวางไว้ตรงโปสเตอร์
หล่อเทเหล่ท่อหล่อเทเหล่ท่ออ้อ เอ้ยหล่อเทเหล่ท่ออ้ออ้อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ
อย่าว่านะ
มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ แม่งโคตรเท่เลย
อืม โอเคค่ะ เพลงนี้เนาะเหล่ท่อ ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวเราอ่ะไม่ได้ ติดตามผลงานเพลงไทยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนก็จะงงว่าอ้าวแต่ว่าช่องยูแบบทำเพลง reaction เพลงไทยซะส่วนใหญ่เลยนะ ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกเพลงที่เราฟังมันคือ first react เนาะเราก็เลยแบบ มันน่าสนใจไง มันเลยอยากเข้ามา react ไง นั่นแหละนะ เพลงนี้เหล่ท่อมีหลายจุดที่เรารู้สึกแบบ เฮ้ย นะ โดย เรามองภาพรวมเพลงอะเรารู้สึกว่า MV เขาทำออกมาได้แบบ เหมือนแบบ MV feel แบบ K-pop อันนี้พูดตรงๆเลยว่า feel K-pop แบบไม่ใช่ K-pop ที่มันเป็นแบบ K-pop boy group ที่แบบ แนวเฟี้ยวเฟี้ยวแนวแบบ แนวแรปแบบรัวๆนะเฟี้ยวเฟี้ยวแรปรัวๆนะ
Okay.
แล้วก็ ฉากที่ ดนตรีขึ้นมาคือแบบดนตรีเมกันมาก มีความแบบเมกันมากคือแบบ
สวัสดีครับ มองซ้าย
ก็คือช็อตคำว่าสวัสดีครับ คำนี้นะคะเราไปเจอใน part ที่เราสนใจเพลงนี้ก็คือเราไปเจอเป็นคลิปสั้นๆที่พี่แกงส้มนะคะบอกว่าทำไมถึงได้ใส่เสียง ของตัว YINYIN ก็คือศิลปิน YINYIN นะคะไม่แน่ใจเรื่องอายุก็เลยขอเรียกว่าศิลปินเนาะก็ใส่ลงไป YINYIN เสียงของ YINYIN นะคะ นั่นแหละ shot feel ตัวเอง ก็เราก็เลยแบบ ชื่อเพลงว่าเหล่ท่อมันน่าสนใจตรงชื่ออ่ะก็เลยแบบขอมาฟังหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละมันก็ ส่วนตัวนะเราอ่ะไม่ได้ติดตามผลงานศิลปินแต่เราค่อนข้างว้าวในการร้องของเขาที่ skill การร้องคือเจ๋งมากเลยนะ
มองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ เดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อ จะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่อ มองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อ มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อ
นั่นแหละมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย น่าสนใจนะคะ แล้วก็ part ของ แรปของพี่แกงส้มนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบ สาเหตุที่เราไม่ได้แบบพูดในขณะที่พี่แกแรปนะ ส่วนตัวเราก็อยากจะแบบพูดหมายถึงว่าเพลงจบก่อนแล้วเราค่อยพูดนะคะเพลงนี้ก็คือ เสียงตัวศิลปิน YINYIN แล้วก็ตัวพี่แกงส้มเนี่ยพอเสียงเขาร้องอ่ะคือมันมีความ มันเข้ากันน่ะ เราพูดไม่ถูกคือเสียงเขามันเข้ากันน่ะ แล้วเราเองก็ค่อนข้างตกใจ ตรงที่ว่าเฮ้ยพี่แกงส้มแรปว่ะพี่แกงส้มแรปส่วนตัวเราก็รู้จักพี่แกงส้มตั้งแต่พี่แกประกวดเดอะสตาร์มานะคะ
Okay.
ก็เลยแบบ ก็รู้จักมาจีบอยู่อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอมาเรื่องใน part ของการแรปเราเองเนี่ยค่อนข้างตกใจ เพราะเราไม่ค่อย ได้ยินพี่แกใน feel นี้ ในความรู้สึกเรานะ คนอื่นอาจจะแบบติดตามเป็นแฟนคลับของพี่แกงส้มเขาอาจจะแบบมันก็เป็นเรื่องปกติของเขาปะวะทำไมมึงไปอยู่ไหนมาอะไรเงี้ยก็ใช่ไงก็ไปอยู่ไหนมาจริงๆไง ก็ไม่ได้ติดตามแต่ว่า อยู่รู้ว่าเขาเป็นศิลปิน นะคะ ก็เลยแบบ ว้าวใน part นี้เนาะ แล้วทีเนี้ย มันจะมี part หนึ่งที่เห็นท่อวางอยู่ตรงพรมแดง แล้วเราก็แบบว่า อย่าบอกนะ ก็คือว่า
อ๋อ หล่อเท่เหล่ท่อหล่อเท่เหล่ท่ออ๋อ หล่อเท่เหล่ท่อหล่อเท่เหล่ท่ออ๋อ เอ้ยหล่อเท่เหล่ท่ออ๋ออ๋อมองซ้ายมองขวาผมก็เหล่ท่อมองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรง
ก็คือ part เหล่ท่อก็คือตัว YINYIN เนี่ยก็คือมองเห็นท่ออยู่ตรงพรมแดงนะ สาเหตุที่เราแบบว่าอย่าบอกนะ ไม่ใช่ว่าแบบทำเรื่องอะไรผิด วิบอะไรอย่างนี้เลยนะ คือเรามองว่าแบบ เคยเล่นเกมการ์ตูนมาริโอไหมที่ว่ามันมีท่อแล้วแบบลงไปในท่ออะ
Okay.
<laughs> คือเราก็แบบเฮ้ย เราคิดไปเองไง แต่แบบ อ๋อเตะท่อ ก็คนมันคิดถึงภาพมาริโอลงท่ออ่ะ ก็เลยแบบอย่าบอกนะอย่างเงี้ย แล้วใน part จบก็แบบ
มองตรงไม่ได้เพราะผมเหล่ท่อเดินทรงเดินเซเพราะผมเหล่ท่อจะมองมุมไหนผมก็เหล่ท่ออ้อ แม่งโคตรเท่เลย
ก็คือ part จบ ของเพลงนี้นะคะ ก็คือ กลายเป็นว่า กูละเมอ ละเมอ ใช่ไหม นั่นแหละ ก็ส่วนตัวนะคะ เพลงนี้เราชอบ ตัวเนื้อหาที่เขาแบบเขาสร้างสรรค์มาแล้วมันเป็นคำศัพท์วัยรุ่นน่ะ แบบ คำศัพท์วัยรุ่นแบบเฟี้ยวๆอ่ะเอ้ยหล่อเท่เหล่ท่อนะเว้ยอะไรเงี้ย
Okay.
มันเป็นคำศัพท์ที่แบบเอ้ยแล้วแบบ ชอบฟอนต์ตัวหล่อเท่เหล่ท่อมากที่แบบตอนแรกอ่ะ คือมันเป็นตัวภาษาไทยที่ เป็นตัวภาษาอังกฤษ คือ เฮ้ยมันดูดีนะ คือแบบเขาคิดมาแล้ว มันดูดีแล้วตัว MV ตัวฉากตัวแสงสีเสียงคือดีมาก ส่วนตัวเราแบบ ก็ประทับใจอ่ะ คนอยากฟัง เอ้ย ต้องบอกว่าคนอยาก react อย่างเราอ่ะ พอได้มา react แล้วเรารู้สึกว่าแบบ มัน happy อ่ะ เราก็แบบดีใจตรงส่วนนี้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นแค่ คนฟังเพลงนะคะ ก็ไม่ได้ เก่งในด้านการ ทำเพลงหรือว่าเก่งอะไรเงี้ย แต่เราอะแค่รู้สึกชอบและอยากจะมาทำ react นะคะ ถ้าใครมีข้อคิดเห็นต่างสำหรับเพลงคำว่าเพลงเหล่ท่อเนาะ สามารถคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นแชร์ความ น่าสนใจของเพลงได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจตัวเพลง original ของเพลงเหล่ท่อของ YINYIN กับตัวพี่แกงส้มนะคะ สามารถตามได้ที่ช่อง Channel ของพี่แล้วก็ ตัวเพลง Original ที่จะลงลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย